สวัสดีครับคุณผู้ชม Tips and Tricks for You คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีตั้งสถานะใน Instagram อันดับแรกเข้าไปที่แอป Instagram เลยนะครับปุ๊บ หลังจากนั้นเข้าไปที่โปรไฟล์ของเราด้านล่างขวามือ เมื่อเข้ามาแล้วตรงนี้ครับคุณผู้ชม ตั้งสถานะเราก็แตะเข้าไป และนี่ก็คือในส่วนของแอป Instagram ให้มานั่นเองนะครับ กำลังทำงานมีความสุขไม่ว่างนะครับแต่ส่วนนี้คือผมสร้างเองนะคุณผู้ชมถ้าเกิดคุณผู้ชม ไม่ว่างอยากใช้คำว่าไม่ว่างตรงนี้เราก็แตะเข้าไป มันจะเด้งออกมานะฮะในส่วนของโปรไฟล์เราสถานะของเราก็คือไม่ว่างนะครับอยากเปลี่ยนใหม่ก็แตะเข้าไปครับตรงนี้ปุ๊บ เราก็กำลังทำงานอยู่เราก็แตะเข้าไป มันก็เด้งออกมาว่ากำลังทำงานอยู่ ในส่วนนี้เราสามารถที่จะสร้างเองก็ได้นะครับโอเคแตะเข้าไปปุ๊บ สามารถที่จะสร้างเองนะครับผม ก่อนอื่นเรามาแตะกากบาทตรงนี้ก่อน นะครับเพื่อเอาในส่วนที่กำลังทำงานที่เราสร้างเมื่อสักครู่นี้ออกก่อนนะครับกากบาทออกไปปุ๊บ แล้วก็ล้าง ปุ๊บ แล้วก็ตรงนี้พิมพ์สถานะแล้วก็แตะเข้าไป แล้วก็พิมพ์อะไรฮะพิมพ์อะไรก็ได้นะครับเอาอย่างเช่น คิดถึงจัง คิดถึงจัง หลังจากนั้น คุณผู้ชมก็กดคำว่าเรียบร้อยตรงนี้ฮะเรียบร้อยปุ๊บหลังจากนั้นก็มาแตะอีโมจินะครับปุ๊บ แล้วก็เลือกอีโมจินะครับผมเอารูปนี้ละกันปุ๊บ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะโพสเลย ปุ๊บ นี่ครับมันก็จะเด้งมาที่หน้าโปรไฟล์ของเรานะครับหน้าโปรไฟล์ของเรานะครับสถานะก็ขึ้นว่าคิดถึงจังนั่นเองนะครับคุณผู้ชมเวลาคนอื่นเขาแวะมาที่โปรไฟล์ของเราหรือว่าแอบมาส่องโปรไฟล์ของเราก็จะเห็นสถานะของเราขึ้นว่าคิดถึงจังนั่นเองนะครับถ้าอยากจะเปลี่ยนใหม่ก็ง่ายๆก็แตะเข้าไปนะครับ แตะเข้าไปแล้วก็ มาติ๊กตรงกากบาทตรงนี้ ปุ๊บ แล้วแตะคำว่าล้าง ปุ๊บ แล้วก็พิมพ์ใหม่เหมือนเดิมเหมือนสักครู่นี้ครับผมนะพิมพ์แล้วก็ เลือกในส่วนของอิโมจิแล้วก็เลือกโพสต์นะง่ายๆแค่นี้เองนะครับนะหรือว่าจะ ในส่วนของที่เกิดเราสร้างมาแล้วเนี่ยอยากได้เหมือนเดิมเราก็แตะไปเหมือนเดิมตรงนี้ปุ๊บ มันก็เด้งมาเหมือนเดิมคิดถึงจังอะไรประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม และนี่ก็คือวิธีตั้งสถานะใน Instagram นั่นเองฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Tips and Tricks for You ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณสำหรับการรับชมสวัสดีครับ